ท่านผู้ชม มาคิดกันต่อเลย การปรากฏภาพคุณทักษิณปรากฏออกมาแล้วสื่อมวลชนทุกฉบับมีเหมือนกัน ภาพมีอยู่4ภาพและเป็นภาพเดียวกันหมดเลย
ภาพที่ร้านตัดผมแถวแถว BTS สีลมนี่ค่ะเป็นภาพนี้นี่ภาพที่1นี่ภาพที่2
พี่ถึงพยายามจะบอกในฐานะคนทำข่าวว่า ตั้งใจจะเผยแพร่ข่าวนี้ และภาพนี้
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดมีกรณีชาวบ้านไปเจอ ก็คงเอามาโพสต์ใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่ คือคุณทักษิณเนี่ยคงจะไปตัดผมตามปกติ
ใช่เป็นร้านตัดผมที่อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้า
น้องไบรท์สังเกตดูเนื้อหาเอาเนื้อหาสิเนื้อหาที่มีการเขียนข่าวบอกไปในสื่อหลายสำนักตรงกันนี่ว่ายังไง
ค่ะ มีรายงานว่าไม่ใช่อันนี้เรื่องเดินทางเข้าพักเอาเรื่องตัดผม
ตัดผมสิตัดผม
นี่มีรายงานว่าคุณทักษิณ อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมาตัดผมที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณตึกแถวย่านสถานีรถไฟฟ้า BTS ศาลาแดงสีลมโดยใช้เวลาราว1ชั่วโมงซึ่งหลังจากตัดผมเสร็จพบว่ามีพนักงานร้านทำผมรวมถึงคนที่ผ่านไปมาแถวนั้นจำนวนมากยืนรออยู่หน้าร้านเพื่อขอถ่ายรูปและพูดคุยซึ่งคุณทักษิณได้ออกไปพูดคุยกับทุกคนอย่างเป็นกันเองโดยได้สอบถามชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์เงินเดือนและลูกจ้างในย่านนั้นรวมถึงถามว่าย่านสีลมตอนนี้เป็นอย่างไรมีนักท่องเที่ยวเยอะมากขึ้นหรือไม่และได้แสดงความห่วงใยและสอบถามถึงสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน นี่ค่ะถ้าเป็นเนื้อหาเรื่องของการตัดผมนะจะเป็นท่อนนี้แล้วก็ขึ้นด้วยว่ามีรายงานว่า
น้องไบรท์ในฐานะที่อ่านข่าวมากับพี่ ลักษณะการส่งภาพส่งข่าวแบบนี้คล้ายอะไรคล้ายใคร ลุงป้อม
<laughs>
คล้ายไหม คือจริงๆเนี่ยเนื่องจากข่าวสารเยอะ
ค่ะ
ตอนที่อะไรต่างๆเนี่ยนักข่าวจะไม่ได้ตาม
ค่ะ
แต่ก็จะมีกรณีข่าวลุงป้อม ผมก็มาพูดถึงท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
เอาเวลาท่านเดินทางไปไหนมาไหนไปเยาวราช ไปโน่นมานี่ไปกินปลาท่องโกไปอะไรยังไงแต่งตัวด้วยสไตล์ไหนไปเจอใครยังไง ได้ทักทายยังไงมีประชาชนเข้ามาถ่ายรูปยังไงภาพมาข่าวครบ
ใช่
สังเกตไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่ง จริงๆนักข่าวไม่ได้ตามไปหรอก
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่มีภาพมีข่าวมาให้ดู ไม่ได้ว่าอะไรเป็นเพียงตั้งข้อสังเกต คือเรื่องนี้เนี่ยนักข่าวไม่ได้ไปเจอ ที่พูดไปถ้าต่อไปผมมาพูดอย่างนี้ส่งมานะผมจะใช้เดี๋ยวไม่ยอมส่งให้ผม เอาเป็นว่าเป็นข่าวซึ่งอยู่ในความสนใจทันทีก็แปลว่าอะไร ภาพนี้สะท้อนให้เห็นว่าซึ่งผมก็เชื่อว่าจริง
ค่ะ
น้องไบร์ทนึกดูว่าถ้าชาวบ้านมาเห็นคุณทักษิณก็ต้องแห่ไปใช่ไหม
ค่ะ
มันก็แสดงเห็นประการหนึ่งว่า popular
ค่ะความนิยม
นี่แล้วดู คุณทักษิณ พูดกันตรงๆนะ ตอนที่ไป เชียงใหม่ ก็ยังไม่มีภาพเบิกบานเท่านี้เลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ดูแข็งแรงแล้วก็ดูสีหน้าแจ่มใส
ดูภาพที่เดินออกมาจากร้านตัดผมอ่ะ
ค่ะ
ตรงสารแดงใช่ไหม เนี่ยดูท่านผู้ชมฮะ ตอนที่อยู่ที่เชียงใหม่ท่านก็จะดู ตอนที่ไปเจอเพื่อนมงฟอร์ด
ค่ะ
อันนั้นนะเบิกบานนะ
ค่ะแต่ท่านใส่หน้ากากอนามัยอยู่คนก็ไม่ได้เห็นหน้าท่านแบบชัดๆนะคะ
พอเดี๋ยวตามกันดู ไหน ก็นึกถึงที่สววันชัยบอก ทบทวนสิ
อ่ะล่าสุดหรือเปล่าคะ
เอาล่าสุดยังไม่มาล่าสุดมันได้อยู่ในมือเอาล่าสุดมาหน่อย
ค่ะ
แต่เห็นบอกดวงจะดีแล้วนะคุณเศรษฐา
ใช่ใช่หลัง
อาจารย์
เดี๋ยวดาวพฤหัสย้าย
สววันชัยสอนสิริซึ่งในวันนี้เข้าประชุมสภา
ค่ะ
ท่านก็จะมีการทำนายประมาณว่าอาทิตย์ละครั้งหรือไม่ก็2 อาทิตย์ครั้ง เป็นการดูดวงดาว
ค่ะ
อย่างครั้งก่อนเนี่ยบอกเลยว่ายังไง ว่า กรณีคุณทักษิณเนี่ยเหมือนกับปรามบรรดาคนที่ออกมาต่อต้านคุณทักษิณว่าจบสักที
อ๋อบอกว่าถ้าไม่ใช่คุณทักษิณแล้วจะเป็นใครอ่ะ
จะเอาใครมาสู้กับพรรคก้าวไกล
ก้าวไกล ค่ะ
ก็ต้องคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยนี่แหละ
ค่ะ ใช่ที่จะต้องสู้กับก้าวไกลดังนั้นเราควรเข้าใจตรงนี้แล้วก็เลิกไปจับผิดอะไรเรื่องป่วยจริงป่วยไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วเพราะมันต้องเป็นคุณทักษิณนี่แหละที่จะไปสู้ก้าวไกล
และขณะเดียวกันก็ยังมีการไปให้สัมภาษณ์ผมก็ฟังอยู่นะสววันชัยสอนสิริ
ค่ะ
บอกแต่ทำว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้
อืม
อะถ้าไปดู พลังประชารัฐถ้าเลือกตั้งจะขึ้นมาสู้ได้ไหม ภูมิใจไทยอันนี้ผมไม่ได้พูดนะคุณวันชัยพูด หรือกรณีรวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงตู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะดันขึ้นมาได้ไหม
ค่ะ
สุดท้าย ก็ต้องเพื่อไทย แล้วก็ต้องอาศัยคุณทักษิณเพราะ ในมุมของความนิยมก็ต้องยอมรับกันอยู่พอสมควร ว่าคุณทักษิณอย่างที่บอกไป ถึงแม้อายุจะ 75 แล้วก็ตามที เอาไหนๆก็ไหนๆคุณวันชัยคาดการณ์ว่าจะเป็นการปรับครม.
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นการดูดวงดาวล่าสุด และได้เผยแพร่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาน้องไบรท์
ผมเคยคืออันนี้ขึ้นต้นอย่างนี้ก่อนเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนรัฐมนตรีก่อน ผมเคยบอกไว้ว่า 26 พฤษภาคมดวงดาวที่สำคัญคืออาทิตย์พุธพฤหัสศุกร์และมฤตยูจะมาชุมนุมกันในราศีพฤษภอยู่เรือนกระดุมพระกลางปีเป็นต้นไป
อืม
จะทำให้เศรษฐกิจสังคมการเมืองเข้าที่เข้าทางรัฐบาลจะเดินเครื่องได้อย่างเต็มสูบขับเคลื่อนบ้านเมืองไปได้เป็นปีมังกรทองของรัฐบาลเศรษฐา
อืม
และวันที่ 30 เมษาดาวพฤหัสจะย้ายจากราศีเมษซึ่งเป็นดวงเมืองเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภจะกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่โชคดีมีชัยแก่บ้านเมือง
อืม
ต้นเมษายนพรบงบประมาณคงจะประกาศใช้เงินทองจะคล่องตัวจะมัวรำวงอยู่แบบเก่าคงไม่ได้เนื้องานผลงานต้องชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ชาวบ้านเขารอกันมานานเรื่องเศรษฐกิจต้องเปรี้ยงปร้างทันทีทันใด
อืม
การทำมาค้าขายเรื่องปากท้องการกินดีอยู่ดีไพร่ฟ้าหน้าใสทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนทันทีเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะพิสูจน์กันก็คราวนี้แหละใช้คนให้ถูกงานใช้งานให้ถูกคนจะเกิดขึ้นระหว่างเมษาถึงพฤษภา
อันนี้คือการวิเคราะห์หรือดวงดาว ปรับครม.เนี่ย
ทั้งดวงดาวและสถานการณ์ที่กำหนดจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือ
อ๋อ
1. ปรับครม.ปรับคนให้เข้าที่เข้าทาง 2. ปรับกระทรวงปรับคนให้เหมาะเจาะเหมาะสม
อืม
3. ปรับครม.เศรษฐกิจให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเป็นเอกภาพในการทำงาน
อืม
4. กระชับอำนาจของพรรคแกนนำให้เข้มแข็งมากขึ้น
อืม
สว.วันชัยบอกว่าเมื่อพญามังกรทะยานออกมาแล้วมีหรือจะปล่อยให้นายกเศรษฐารำวงสารวันเตี้ยลงอยู่อย่างนั้น
อืม
ทั้งดวงก็ดีราศีก็ให้ไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่
อืม
ส่วนรัฐมนตรีใครจะอยู่ใครจะไปก็ต้องไปไหว้ขอพรจากหลวงพ่อสำริดที่วัดไก่เตี้ย
อืมอ่ะ
พญามังกรทะยานออกมาแล้ว มีหรือจะปล่อยให้นายกเศรษฐารำวงสารวันเตี้ยลงอยู่อย่างนั้น
พญามังกร ทะยานออกมาแล้ว ใคร
ใช่ใคร มีหรือจะปล่อยให้นายกเศรษฐารำวงอยู่อย่างนั้น
อืม อ่ะ
ทั้งดวงก็ดีราศีก็ให้ไม่ทำตอนนี้ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่
<laughs> ท่านผู้ชม ชอบอ่านความเห็นมากเลยตอนนี้ อ่ะดูกันต่อไปค่อยๆไล่นะเมื่อวานนี้ จริงๆความเคลื่อนไหวทางการเมืองตอนนี้มันจุดสนใจกันอยู่ที่คุณทักษิณอีกแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เพราะ
พรุ่งนี้ก็จะเข้าพัก
ไม่เมื่อวานไปตัดผม
เอาเมื่อวานตัดผมพรุ่งนี้เข้าพัก
พรุ่งนี้จะเข้าพรรค และก็อย่างที่บอกจริงๆก็ไม่ได้เหนือความคาดหมาย เพราะมีการพูดจากันชัดเจนมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ค่ะ คุณนุ้งอิงก็เคยบอกค่ะ
เพียงแต่ว่าเมื่อวานวันพรุ่งนี้จะจัดคิวกันยังไงเท่านั้นแหละ อ่ะ